สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ทูรย์สายใหม่เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ ฝ้า นะครับ ฝ้า ภายนอก เห็นไหมครับเพื่อนๆด้านหลังผมและด้านข้างผมอะ่ะมันจะ เป็นรูเพราะว่าปูนไม่ถึงเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันเลยครับว่าต้องทำยังไง นะฮะก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับและที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน มันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะต้องทำไงเผื่อ บางคนยังทำไม่เป็นนะครับ ที่เสียงดังนี่ไม่ต้องสงสัยครับเขาทำนากันอยู่ นี่ครับ ก็ชาวนากำลังทำนากันอยู่ครับ ผมก็จะนอกเรื่องหน่อยเนาะนี่กำลังทำนาอยู่เสียงก็จะดังหน่อยนะ เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ เป็นเพื่อนทำออกมาแล้วว่าด้านนอกมันจะ เนี่ยฮะ มันไม่ถึง ที่ผมต้องทำ slope นี้เพราะว่ามัน เป็น ปั้นลมหน้า8เอ้ยหน้า6นะครับหน้า6มันไม่ใช่หน้า8นะครับหน้า6ครับเพื่อน เนี่ยฮะเป็นหน้า6อย่างนี้ มันก็เลย ต้องเป็นลักษณะนี้เผื่อบ้านใครทำเอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้จะต้องทำไงดี หรือจะต้องซื้อหน้า8มาใส่ไม่ต้องครับก็เอาหน้า6นี่แหละ แต่ช่วงนี้ก็ เดี๋ยวหาแผ่นมาใส่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อน ที่ว่าเป็น ช่องเหล็ก เมื่อกี้นี้ที่ผมถ่ายดู เราก็ได้ทำการใช้ไม้ฝาเชอร่านี่ครับแปะเข้าไป ก็เป็นไงฮะสวย นี่ครับ สำหรับ คนที่ยังไม่รู้เผื่อเจ้าของบ้านคิดจะทำเองเอ๊ะมันห่างงี้จะใช้อะไรแปะดีนี่ครับใช้ไม้ฝาเชอร่า แปะอย่างนี้ก็ดูสวยดีนะครับ สำหรับใครเห็นคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับและที่แน่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน มันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ